อืม จึบ ฮัลโหล test ฮัลโหลโอเค ก็สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่เกม FinalFantasy Dissidia นะครับ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เนื่องจากว่าโปรแกรมSony Vegas อ่ะมันใช้ตัดต่อไม่ได้ คือไม่รู้เป็นไรนะ ก็ช่วยไม่ได้แล้วครับ จึงจำเป็นต้องใช้ Camtasia ก็มันช่วยไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อ ช่วยไม่ได้ง่วงก็ง่วง โอเค บล็อก R1 ลืมไปแล้วเล่นยังไงบ้างวะ เฮ้ยมันเล่นยังไงวะ
Alright, fight me.
Alright, fight me. เออ แค่นี้นะ <laughs>
Now, let's go for the next one.
เออ เหนื่อยใจจ้ะ เออ ฮะไปทีนี้ก็ไปต่อดีกว่า ตามที่ลากูน่าบอกไว้ มาเชนคิลเลอร์ จะบอกว่าตอนนี้ก็ดึกละ
I'm probably gonna win.
<laughs> ฉันควรจะวินไม่ใช่ เป้งเฮ้ยหลบทันอีกบ้าเอ้ย เอ้าโดนซะงั้นอ่ะ เอ้าอุ้ย เฮ้ยเชื่อเฮ้ย เอ้ย สู้กันกลางหาวอุ้ยติด โอ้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 เชิดเชิด เอามิซาไปกิน โอ้
Go, go, go!
บ้าเอ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแล้ว นี่โดนจนได้เว้ย เอาละเอาไงดี นี่ไงโอ้ย อุ้ยหลบ
Look out! There you go!
ตัดด้วยนี่แหละ
Look out!
อุ้ย เวรกรรม ไปแล้วทะลุทะลุทะลุวิ่งวิ่งวิ่ง
Look out!
ปัง เฮ้ยูเฮ้แก โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อนขอตัวรอดเป็นยอดดีนี่โดนแล้วมึงโดนแล้วตากูมั่งตากูมั่งเบลลี่เบกสวยงาม ยิงถอยหลังรู้จักไหม skill ใหม่ยิงถอยหลังไม่ทันแล้ว นี่นี่ มีเหลือจะซื้อปืนกล เอาโดนอีก ระยะถึงอีก อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโดนทั้งนั้น โอ้ชีชิต หลบทันอีก ไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยชิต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  โอ้ยเวรกรรม ติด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 ขอออกไปก่อน อ๋ออู้อู้อู้ อุ้ย ข้ามไก่ ไปเลยไปเลยไปเลยมีทราย นี่มันทะลุไม่รู้เหรอจ๊ะ วิ่งละวิ่งละวิ่งละเดี๋ยวเดี๋ยว ลาแล้วแต่ก็ยิงบีม ยิงไม่โดนอีกว้าว ใช้ได้ใช้ได้ ชนะโดยปาฏิหาริย์
Now, let's go for the next one.
เลเวล 10ทันทีนะครับ เจ๋ง เป็น4โอเค เดี๋ยวอะไรเนี่ย summon อะไรเอ่ย I think one who hears the voice to inform you of Ruby อะเพลงเหรอ แล้วใครร้องอ่ะ My name is Carbuncle a stone hovering and rainbow bright อ๋อ เจ้าคือคาร์บันเคอร์นี่เอง ฮ่าฮ่าน่ารักจังเลยนะแกมีให้ฉันช่วยงั้นเหรอ แสงอยู่ที่ไหนที่นั่นแหละ แกถึงชนะ แค่แหละนะจบเบื่อละ <laughs> ง่ายดีนะ ได้คาร์บันเคอร์นะครับ ไหนดูสิ แชะก็ให้ เสร็จโจรละ โอ้ยง่วงชะมัดเลย เดี๋ยวนอนละ <laughs> แล้วเดี๋ยว
I'm probably gonna win. Look out!
อุ้ยอุ้ยมันหลบทันอีก เอาเกือบแล้วกู นี่ไงเนี่ยล่วงไปซะมึง <laughs> ไปละไปละกูวิ่งละ <laughs> เย็น อย่าเข้ามากูเดี๋ยวกูขอกระสุนก่อนอย่าเพิ่งมา โอ้ อุ้ยโดน shotgun ต่อหน้า โดนซะเหอะเอง คาร์บัคเคิล โอ้เยี่ยมมากเจ้าหนูน้อย เจ้าทำให้มันได้หรือสู อ้าวยิงยัดยิงยัดอ้าวเอ้ยยิง อุ้ยมันใช้ลูกซองอัดได้ด้วยลืมไป นี่ไงสวยงามวิ่งหนีก่อนแป๊บนึง อ้าว กดผิดเหรอ อ้าว เอาเจอเอ้ยยังไง โอ้ shit เดี๋ยวขอปีนก่อน อ้ว อะไรอุ้ย เป็นไปได้ยังไง impressive อุ้ยโดน shotgun สอย อุ้ยโอ้โห shotgun จังเลยเดี๋ยว เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วฮะ ไม่โดนอีกระยะไม่ถึง ตายแล้วแพ้แน่ๆ โดนตั้งนัดยังดี สวยงาม วิ่งละวิ่งละวิ่งละ โดนบีม นึกว่าจะโดนตัวเองกับโดนเอง ตายแล้วชีวิต บรรทม เดี๋ยวนี่ไง นี่ขอโอ้ยแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้ แล้วนึงขอปีก่อนกูจะเป็นสไปเดอร์แมนเอ้าโดนอีก ลากูน่าบัสเตอร์ ไปละกูวิ่งละ bye bye <laughs> อย่าตามมา ไม่ไม่อย่าตามมาไม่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 อุ้ย shit โดนเลยกระเด็นปิว เฮ้ยอะไรตัวอะไรอีฟริตเหรอ ไปแล้ว โอ้ยระยะรังแกผู้ใหญ่สิ เด็กสมัยนี้ใส่ไม่ดีรังแกผู้ใหญ่ ไปละไปละอุ้ยเอาชนกันอีกเวรกรรมละ หนีก่อนอย่ามายุ่งกับอัว no มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ไปไป ไปนะมึงไปแล้ว มาดิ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 มามามาเดี๋ยวกูขอหนีแป๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไม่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 กูจะบินไปแล้ว <laughs> ไปเยี่ยวไปอย่ามา มามาเข้ามาเข้ามากัดหน้าแม่งเลย เรื่องโอ้โดนจนได้กู แย่ละแย่ละแย่ละไม่ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยทำไมอันนี้มันสู้กันนานเดี๋ยวนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ นี่ไง
Look out! Hey, you! Look out!
กันไม่ทันครับ จะบอกอย่างนี้แหละ อู้ ยิง Buster ไม่โดน ส่ง Buster จากไม้น้องอุ้ย ยิงกูอีกขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เห็นกูละ เอายิงไม่โดน นี่ กูมองออกหมดแล้วมองออกทุกอย่างหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะอยู่นะไปก่อนนะเดี๋ยวขอยิงโอ้ยิงกระสุนบ้างขอบคุณพะยะค่ะ ไปแล้วกูไปแล้วเอาบล็อกก่อนไปแล้ว สวยงาม
Go, go, go!
ไปเอา missile ไปกินน้อง จบด้วย Buster ยิงปิ้ว สวยงาม ประเด็นคือทำงี้แต่แล้วก็จบละ <laughs> อะไรนะเขาบอกว่านะ สรุปแล้วนะ
Let's go for the next one.
3BB อ่ะ 3BB สามารถแมนนะชนะบายพรุ่งนี้เจอมันอ้าวว่าพรุ่งนี้ผมก็ได้แข่ง <laughs> โอเคครับไม่มีอะไรก็แข่งเล่นๆนะแค่ฮอน อ๋อใช่ครับผมหายไปนานครับ ก็เอาไว้ทักกันทีหลังแล้วกันเนาะ ทักไปก่อน โอเค นะต่อ ก็แต่ละคนนะครับก็หายกันไปนาน ที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่ใครมันไม่ใช่ใครหรอกเขาเองอะ <laughs> คือประเด็นคือเขาก็ไม่ค่อยจะอยู่แล้วล่ะ อย่าบอกก็เจอกูว่าแล้วไง เจอใคร อู้มาแล้วไปแล้วขอโทษนะจ๊ะ อู้คอแตกจะทำอะไรมึงไอ้ เดี๋ยว อ่ะ <laughs> รังแกตัวเองก็ได้วะอ่ะจบตรงนี้ละมึงอะ ก็ง่ายนั้นเนี่ยจะทำตั้งแต่แรก <laughs> เรื่องนี้ถึงครูอาคานาแน่
Now, let's go
<laughs> โอ้โหเลเวล 11 นะครับซึ่งแหวนหนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มพลัง 1.5 เนี่ย มันใช้ต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าเลเวลเราเกิน ดูมาอ่านกัน เลเวลนี้แหละ เมื่อคุณเลเวลมากกว่า 9 หรือว่าต่ำกว่าถึงจะมีเอฟเฟกต์ 1.5 เท่าต่อพลังโจมตีเท่านั้นหรือพลังทุกอย่าง แต่ถ้าว่าสูงกว่านั้นมันจะไม่ได้ผล ถามว่าทำไมผมถึงรู้อ่ะมั่ว <laughs> ก็อย่าไปคิดมากอันนี้เมื่อเราอยู่ใกล้กำแพงนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมาหรอกมั้ง ก็หาเพิ่มรักๆเยอะๆเวลาคิดทีก็น่ากลัวหน่อย โอเค เพิ่มพลัง 3% ก็ดีนะ ยิงทีก็เจ็บทรวงอก ใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีท่าใหม่เลยนะ โอเค let's go Chariot him
I'm probably gonna win.
อย่าบอกให้เจอตัวเองละ
Hey, you!
โอ้ยจบไปแล้ว ขอยิงอัดหน้านิดนึงโอ้ย ใช้ได้ใช้ได้แรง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  เพลงนี้คุ้นๆเพลงกูเองเพลงกูเองเกิดแล้วกูต้องเกิดเพลงกูมากูต้องเกิดเคยฟังไหมอู้หูไม่เกิดแล้ว เคยฟังไหมครับอู้ไม่เกิดอีกแล้ว ยิงอัดแม่งเลยเนี่ย <laughs> ไปละไปละไปละ เฮ้ยเสร็จโจแล้วก็วิ่งต่อ ปั้ง แรงอยู่แล้วก็จบแล็กนาล็อก โอ้โหเฮ้ยยิงแล็กนาล็อกไม่ทัน ล่วงเสียก่อน ก็จบด้วย บีมไม่โดนอีกเวรกรรมละ อย่าเข้ามามาเด้ปิ้ว <laughs> มันไม่ถึงอ่ะ อู้แบบหนึ่งแบบหนึ่ง อ้าวไม่โดนอีกขอบคุณมาก มาต่อกันต่อ อะไร นี่ละโอ้โหต้องท่านี้แล็กนาล็อกเบส ไม่รู้นะเอามาจากไหน ไอ้เฟนน8นะไม่เคยเห็นไอ้บูน่าใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้เลยนะ เฮ้ยไม้ติดเปล่าวะ
Let's go for the next one.
เอาติด นะติดนะติดนะโอเคอยู่ขึ้นหัวอยู่ เอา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  เอาเออเออ เออ อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ๋อ unlock นะครับคือเป็นเราเป็น master ในด้านนี้แล้ว แล้วเราฉันจะข้ามไปยังไงเนี่ยฮะ เอาเดี๋ยว อู้ ไม่รู้เว้ย จัดการตัวล่างก่อน ดูเหมือนต่อไปเราจะเจอบอสนะครับ มาดูกันดีกว่าจะเจอบอสแบบรูปแบบไหน มั้งนะถ้าเจอ
Just leave it to me.
ออกห่างฉันไปซะ แล้ว ไอ้บ้านนั่นเป็นใครอะ เอาตัวกูเองละอู้ อู้ก่อแตก เปี้ยง Hey you อู้หู โอ้ยยังมีแถมให้กูอีก มา โอ้ยแย่ละแย่ละแย่ละอย่านะอย่าทำอย่างนี้นะแป๊บหนึ่งขอส่องปิ้ว แย่ละแย่ละโอ้ย แป๊บนึงขอซองก่อนขอซองก่อนปิ้วไม่โดน เออแย่แย่แล้วแย่แล้ว นี่ไงบล็อกบล็อก คน เอาเฮ้ย อู้คุ้มไหมเนี่ย ไอ้บ้าลากูหนีขอยิงหน่อยไม่โดนอีก ชู สวยมากรูบี้ คาร์บเคิล เขาเป็นโฟโตซิมโฟโตไนซิส โอ้โหการีเจ็ตแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเกือบโดน นี่ขอหนึ่งนัดเถอะ เจ็บถึงทรวงอกเลยสิ ไม่ดีแล้วยิงอย่างนี้โอ้ no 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 เอาตก โอ้ย โชคยังดีที่เรารู้จักท่าของตัวเอง นี่ลูกสองมันต้องยิงระยะประชิดอย่างนี้น้อง อุ้ยแย่แล้วโอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อ้ว สรุปว่า นี่ไง เฮ้ยมันเร็วกว่าเว้ย นี่ไงเร็วกว่าเว้ย ยิงบัสเตอร์ไม่ถึง นี่ไงจบด้วยท่านี้แหละ จบด้วยลากูน่าเบสรู้สึกลากูน่าเบสจะเป็นท่าที่เร็วที่สุดนะครับ ท่าอื่นแม่งลีลา ท่าแรกก็ช้านะแต่หลบยาก
Go for the next one.
เฮ้ยภูเมลกาวคืออะไร Well yep What does you mean? ขอดูหน่อยแล้วกันนะ ว้าวท่าใหม่เหรอ น่าสน โอเคน่าสน ไหนลองสู้สิ ว้าว
Huh. Well now, is this my first time through here, or my second?
ผมว่าครั้งที่3ของคุณมากกว่าไม่ใช่ครั้งที่2หรอก
The only thing we can tell you is that it is your last.
เดี๋ยวนะทำไมจอดำล่ะ
Who's there?
ก็ไม่รู้สินะ ผ่านไปเถอะนะ ถ้าหากจะมืดสักขนาดนี้ อะไรนะแล้วนั่นข่าวใช่ไหมข่าวสตีฟ <laughs> หรือข่าวสไตล์กันแน่เนี่ย เอาเถอะเฮ้ยข่าว of darkness เมฆแห่งความมืด Oh shit Where do you come from? <laughs> No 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 so far. แหวนมันมี5แหวนนะ แล้วนี่ออกจะได้เนาะ ของแหวนนี่แหละ
Come, we will drown in the darkness.
โอ้โหถ้าจะเซ็กซี่จะขนาด
Yeah, afraid I'm gonna have to pass on that.
นี้ ก็ดีนะจ๊ะไปแล้วกูวิ่งก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่ามาทางนี้ อย่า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 
Look out!
ยิงไปเลยไม่โดนอีกเวลาป้าไม่ถึง มือกระจอกเลยน้อง เฮ้ย ไม่หา เฮ้ยแล้วกูไปทางนู้นเหรอไม่ ไม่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 โอเคสวยงาม เฮ้ยผิดท่าวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่หาละโดนอย่างนี้โอ้ย ยิงแม่งเลยเฮ้ย โอ้ไม่ไหวไหมเนี่ยกู อ้าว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 แบบนี้เรื่องของเจ๊โอ้แย่ละเจ๊ มันหลบเก่งจังไอ้เจ้านี่เฮ้ยเฮ้ย หลบเก่งจังวะ โอ้โหยังโดนอีกไอ้เนี่ยปัญหาคือจะสู้ยังไงเนี่ย เกือบโดนนะ นี่โดนแล้วเว้ย อ้าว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 นักเรงเฮ้ยกันอยู่กันไม่ได้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว บอสตัวนี้เก่งเหลือเกิน โอ้ แย่แน่ฉันแย่แน่ฉันเดี๋ยวกูขอเวลาตั้งหลัก5 วินาทีไปละไปละไปละ เอาเลยหลบได้อีกขอบคุณค่ะ โอ้ยไม่ได้ช่วยทำให้กูดีขึ้นมาเลย อย่าหลบเด้ ไม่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 เละ อัดกำแพง โอ้โหมุมนี้ก็ดีนะ
Don't care. Don't care at all.
มันต้องสนใจหรอก มันต้องสนใจฉันก็ได้ ไม่ คำว่าแพ้มันเคยขึ้นอยู่ในหัวฉัน
Come, we will drown in the darkness.
Yeah, afraid I'm gonna have to pass on that.
เดี๋ยวเหอะ Bounce away อ้าว อ้าว ฮะ เฮ้ย เนี่ย ไปละไปละกูวิ่งก่อนแป๊บนึง เฮ้ย hello friend อ้าวเข้าไปโดนทำไมวะเนี่ย จะเฮ้ยปีนก่อนแป๊บนึงโอ้ย <laughs> กระจอกมา ไอ้เดี๋ยวนี่มันอะไร เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงเราคุณหน้านี่มันผู้หญิงนะไม่ใช่ คือจอมมันแอนไทซีพอดี Attack เหรอ What do you mean ไม่ถึง นี่ขอกันหน่อย1 เม็ด แล้วก็สอยด้วยท่านี้อ่ะไม่โดนอีก ได้ยูโกได้ยูโก จะสู้กับปืนกลเหรอ โอ้แย่ละแย่ละ โอ้ attack แย่แล้ว เชฟปุ๊บเอาขึ้นมาอีกขึ้นมาทำไมเจ๊ เดี๋ยวขอหลบก่อนแป๊บนึง โอ้ กูว่าแล้วเชียร์กูต้องโดน ไปละไปละไปละลาก่อน ลาก่อนนะเจ๊ เฮ้ยอุ้ย โชคยังดีนี่ยิงยังแรง อ๋อเข้าใจแล้ววิธีสู้กับมัน ระยะโจมตีมันจะไม่ค่อยไกลมากเว้ยอย่างนี้นี่เอง โอ้ยถึงมันจะไม่ได้ไกลมากแต่มันก็ตีหนักนะ มองหน้าหาป๊าป๊ามีมีเหรอ ฮะ ฮัลโหล อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรฮะ อะไรเฮ้ยเดี๋ยวอู้ นั่นกูว่ากูต้องโดน แล้วทำไมกูต้องโดนวะเนี่ยกันไม่อยู่ยังไงเนี่ย นี่ไงนี่ไงไม่อย่างนี้เว้ย จะเฮ้ยกันอยู่แป๊บนึงอย่าเพิ่ง want to be want to be ต้องยิงอัดหน้า ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดน มองหน้าเหรอเจ๊ไปแล้วกูวิ่งแป๊บนึงเจ๊แป๊บนึงนะขอเก็บถั่วแป๊บ เออไม่ดีไม่ดี โอ้ย วันแล้วกูต้องเดิน เฮ้ยเกือบโดนเนี่ย อ้าวแล้วกูเล็งไปไหนเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหน้าไปยิงข้างบนนี่ไงขอยิงหน่อย โอ้ อีกแล้ว อะไรอะไรฮะ นี่ไงนี่ไง ยิงอัดโอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี อะไรอะไรอะไร นี่ไงหนึ่งนัด หนึ่งนัดให้กับแฟน แป๊บแป๊บขอเก็บแป๊บ สวยงาม มาปึ๊บ มาขอยิงหน่อย เอาน้อยดาวไปกินไอ้คีโมแล้วก็ยิงแม่งเลย ยิงไม่โดนสักนัดเลยโอ้ ย ตุ้มระเบิดแม่งเลยนี่ แม่ <laughs> กูทำมาเพื่อการนี้แหละ <laughs> วู้ฮู้ level up ปืนแล้วกูได้เป็นสีทองนะครับ
Now, let's go for the next one.
ไปตี บวกมาเมื่อกี้เพิ่ง ได้บวก 10อ้าว ได้ Seal Glove Seal Darkness โอเค West Desert Red Hope โอเค This is good for you เฮ้ย ไอ้แครอทมีอะไรเจ้าโชโกโบจอมืดเหมือนเดิม ไป <laughs> ข้ามเหอะ ข้ามสกรีนซะ โอเคนะครับ แล้วคุณน่าก็จบแล้วหรือยัง หรืออาจจะมีอีก จบแล้วเว้ย อ้าวต่อไปของยูน่าเหรอ ยูน่าจังโอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย กดตัวไหนวะ กดตัว F10 เนาะ